นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เรื่องน้ำมันเครื่องรถยนต์นั้น ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับคนมีรถยนต์ เพราะเมื่อถึงระยะทาง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือ หก เดือน เราจะต้องมีนัดเจอช่าง เพื่อเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะทาง แต่เรื่องที่ไม่ปกติคือเวลาช่างถามว่า เอาความหนืดเท่าไหร่ดี อาจเป็นคำถามง่ายๆ แต่อาจทำให้ใครหลายคนนั้นยืนงงเอ๋อแดกกันไปเลยทีเดียว เพราะไม่รู้ว่าจะตอบเขาอย่างไรดี ดังนั้นวันนี้ Car of Know จึงนำเรื่องความหนืดของน้ำมันเครื่องเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักค่าความหนืดน้ำมันเครื่องซะก่อน ถ้าสังเกตดีๆที่ข้างกระป๋องน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะยี่ห้อไหนหรือเกรดไหนก็ตาม จะมีตัวเลขแสดงค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องระบุชัดเจน โดยตัวเลขนี้คือค่ามาตรฐานน้ำมันเครื่องของสมาคมวิศวกรรมยานยนต์ หรือ เอส เอ อี ที่แสดงถึงค่าความหนืดหรือความข้นใสของน้ำมันเครื่อง โดยกำหนดเป็นชุดตัวเลขระบุรายละเอียดที่อุณหภูมิสูงและต่ำ เช่น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เป็นต้น เพื่อนๆหลายคนยังงงการอ่านค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องต้องอ่านอย่างไร น้ำมันเครื่องที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดจะระบุค่าความหนืดน้ำมันเครื่องเป็นแบบเกรดรวม หรือมัลติเกรด คือจะระบุค่าความหนืดด้วยกันสองค่า ตัวอย่างเช่น น้ำมันเครื่องของ พี ที ที จะมีค่าความหนืดอยู่ที่ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ จากนั้นให้แยกตัวเลขออกเป็นสองชุดคือ สิบห้า ดับเบิลยู และ สี่สิบ ตัวเลขชุด สิบห้า ดับเบิลยู ถ้าสังเกตดีๆ จะมีอักษรตัว W หรือ W ซึ่งย่อมาจากคำว่า Winter เป็นชุดตัวเลขที่ใช้กำหนดค่าอุณหภูมิในเขตเมืองหนาว หรือในกรณีที่เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ ส่วนตัวเลข สิบห้า ก็คือ ค่าความต้านทานการเป็นไขนั่นเอง ซึ่งในบ้านเราที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีอยู่ที่ สิบเก้า ถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ดังนั้นเราจึงไม่ต้องสนใจเลขชุดหน้ามาก แต่ถ้าหากเป็นเมืองนอกที่มีอากาศหนาวไปจนขั้นติดลบ ตัวเลขชุดนี้จะมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวเลขชุดหลังคือ สี่สิบ ซึ่งแทนค่าความหนืดออกมาเป็นตัวเลข เช่น หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือ สิบ โดยค่าตัวเลขยิ่งมาก ก็จะยิ่งมีความหนืดมาก ตัวเลขนี้จะทำงานเมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส น้ำมันเครื่องจะมีค่าความหนืดในการมีประสิทธิภาพป้องกันเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ อย่างไรก็ตาม รถยนต์ที่ใช้งานมาเกิน หนึ่งแสน กิโลเมตร รถบรรทุกหนัก หรือใช้ความเร็วสูงบ่อยๆ ควรเพิ่มค่าความหนืดให้มากกว่าตามคู่มือระบุไว้จาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ เป็นต้น เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังงงอีกว่าค่าความหนืดสำคัญอย่างไร เหตุผลง่ายๆเลย ค่าความหนืดนั้นส่งผลต่อเครื่องยนต์โดยตรง ลองนึกภาพดูง่ายๆ เมื่อเวลาเราสตาร์ทรถขณะที่เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ หากเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่หนืดเกินไป น้ำมันเครื่องก็จะไหลเวียนเข้าไปหล่อลื่นในระบบไม่เต็มประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน หากเราเลือกค่าความหนืดที่เหลวเกินไป ในช่วงที่เครื่องยนต์ร้อนจัด น้ำมันเครื่องก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเสียดสีของเครื่องยนต์ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ส่งผลไปถึงการสึกหรอของเครื่องยนต์ อัตราเร่ง และการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย ดังนั้นการเลือกค่าความหนืดน้ำมันเครื่องต้องสอดคล้องกับอุณหภูมิและสิ่งแวดล้อม และลักษณะการใช้งานรถของเราด้วยครับ